กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมบอยเฟนนะครับ โอ้วันนี้จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมง ก็ปกติก็ไม่ค่อยได้เปิดไมค์นะ จะเปิดไมค์เฉพาะตอน stream เท่านั้น มาเรามาเปลี่ยน มาเรามาเริ่มเล่นกันเลย โอเคเปลี่ยนมุมมองเสร็จแล้วมาอันดับแรก คือที่เกิดคลิปนี้มาได้ก็คือว่า ผมเห็นคลิปน้องผมนะ ที่เอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงผมก็เลย มาลองเล่นดูแล้วกัน ปกติผมก็เป็นคนที่แบบเอาชีวิตรอดเก่งกว่าน้องแต่ก็ไม่รู้นะว่าเอาชีวิตรอดเก่งกว่าน้องแล้วตอนนี้หรือเปล่าเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เป็นไฟในฟักกิ้งมากกว่า โอเค ยิ่งเราได้นอนไวคือเรายิ่งแบบ ได้เปรียบมาก แล้วผมก็ได้ขนแกะ3อันเป็น โอ้โห1นาทีได้ 1นาทีได้ขนแกะ3แล้ว ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายแล้วแหละ เอาชีวิตรอด24 ชั่วโมงน่าจะวันเดียวนะ วันเดียวของเกมนะ คนนี้สูงสูง เราไม่ต้องสร้างบ้านเราอยู่ในต้นไม้นี้เลยก็ได้นะ <laughs> ว่าไปนั่น เดี๋ยว วันนี้นะวันนี้คือวันที่ 20 ตุลา เป็นวันที่ดีที่ผมได้อ่าน Minecraft แล้วผมก็ได้หลายอย่างเลยจากวันนี้ แต่ก็ยังไม่ได้นะฮะ มาเกิดตรงนี้ก็ดีนะเพราะว่าผมอยากได้ไม้นี้สร้างบ้านอยู่พอดีเลย สร้างบ้านเหมือนตอน stream นะ นั่นแหละบ้านสไตล์นั้นเลย มันต้องมีบ้านอยู่ก่อน
Wow.
เราได้แหล่งผลิตหินแล้วเราสร้างบ้านอยู่กลางหิมะเนี่ยแหละมาอันดับแรกยังไม่ได้ค้าอะไรเลย โอเคอันดับแรกก็ต้อง มือผมไวมากจริงๆเพราะว่าเล่นมาค้าบ่อยมาก เมื่อก่อนนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ คือสำหรับผมการหาของหินเป็นแบบอะไรที่ง่ายมาก แค่เราหาสิ่งที่เราต้องการเจอก็เจอแล้ว ได้เตาเผาละ โอเค มา เริ่มเลย ไม้กัน เวลาผ่านไปแล้ว ส่วนช่วงเวลาตัดไม้ผมจะไม่ค่อยได้พูดอะไรนะ ผมจะปรับความเร็วให้มันสูงไปเลย เริ่ม
Wow.
ไม่รู้นะว่า ผมคิดว่าในประมาณนี้แหละพอละ ผมคิดว่ามันแบบเสียงเกมมันจะดังไปอ่ะแบบเสียงหน่อยแล้วกัน น่าจะเอาหินของเราเสร็จแล้วแหละ นี่เราจะใช้เป็นอันนี้ครับ มาเดี๋ยว มาวางโครงสร้างก่อนเลยเดี๋ยวค่อยวางหิน แล้วก็1 2 3 4ชึบ1 2 3 4จะไม่ค่อยกว้างเหมือนใน stream นะเพราะว่า เฮ้ย ตายละได้ละ ปิ้วปิ้ว ได้เตียงมาละได้เตียงภายใน5 นาที ใช่ไหม5 นาที <laughs> จำได้ นี่ครับเตียงมาก่อน เอานี้มา นี่นะที่ผมไม่ลืมมา การเอาชีวิตรอดที่ลำบากมาก ก็น่าจะวางตรงนี้พอละ
Wow.
บ้านเราจะไม่ค่อยกว้างเหมือนโนสตรีมบอกแล้ว เออบอกอีกบอกอีก ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้โอเคถูก จุด โอ้โห ได้แค่นี้ ไปขุดหินเพิ่ม หลังคาคงไม่ต้องใช้แล้วแหละ หรือว่าใช้ดี เอามันเหมือน ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราก็ค่อยแล้วกันนะท่านผู้ชม โอ้เอาชีวิตเรา24ชั่วโมงใกล้จบแล้ว
Wow.
โอเควาง ย้ายของที่ย้ายลงไปเลย เดี๋ยวเราจะทำ part 2ดีกว่า ตอนแรกอยู่ในถ้ำแล้วกัน มันไม่เรียกว่าถ้ำ ก็ใกล้จบแล้วแหละ ยังไม่มืดโอเค อันดับแรก ท็อต หาท็อตกัน แล้วเราจะพั่วหิน มาทุบหินทำไมอ่ะ ทำ part 2ใครคิดว่าให้ทำ part 2ก็อย่าลืมมาเม้นกันด้วย โอเค ก็เอาชีวิตรอดครบแล้วแหละมา งั้นปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part 2ถ้าใครอยากให้ทำโอเค มาด้วยนะว่าให้ทำต่อให้ทำต่อ ผมจะได้มาทำต่อ โชว์ด้วยมือเปล่า
Wow.
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าไม่รู้จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมไปดูกันด้วยแล้วกัน บายเดี๋ยวไปปิดคลิปเอง